มาอุ้ม มาอุ้มมา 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 เป็นไงอยู่บ้านคนเดียว เหงาไหม หึ มาให้อุ้มหน่อยมา มาอุ้มหน่อยมา <laughs> มาให้อุ้มหน่อยมา โอ้ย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  โอ้ย ไอ้ขยุมท้องก่อน เอาขยุมท้องก่อน เอาขยุมท้องก่อน เอาขยุมท้องหน่อย เอาขยุมท้องหน่อย เอาหยุมท้องหน่อย ขยุมท้องหน่อย หยุมท้องได้ไหม หยุมท้องได้ไหม <laughs> ให้หยุมท้องไหม ฮะ ให้หยุมท้องไหม ให้อุ้มงี้บ่ ฮะ ไม่หยุมท้องแล้วบ่ เอาไง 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 เอาไงครับ เอาไงสุดหล่ออุ้ยหนักแล้วเนี่ย หนักแล้วเนี่ย กินข้าวยังเนี่ย กินข้าวกี่ครั้งแล้ววันเนี้ย นอนทั้งวันเลยบ่ ฮะ นอนทั้งวันเลยใช่ไหม เป็นอะไรอ่ะ ไม่พูด ปกติ ปกติก็ไม่พูดอยู่แล้วใช่ไหม ปกติก็ไม่พูดอยู่แล้ว เอาพาดบ่าหน่อยดิ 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 เป็นไงพาดบ่า ฮะ พาดบ่า พาดบ่าเป็นไง รอไหมพาดบ่าเนี่ย รอไหม รอไหมพาดบ่าเนี่ย ให้ตบตูดไหม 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 <laughs> ให้ตบตูดไหม <laughs> ให้ตบตูดไหม ให้ตบตูดไหมเนี่ย ให้ตบตูดไหมแบบเนี้ย อืมอ่าอุ้ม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  อุ้ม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  เอาไงทีเนี้ย พอยัง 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 หิวยัง หิวยัง หิวยังบอกก่อนหิวยัง หิวยังบอกก่อน หิวยัง หิวยังบอกก่อน หิวยังคะ หิวยังลูก หิวยัง อืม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  อืมอืม